เดี๋ยวเชิญที่ศาลานะครับ
ออกนอกพื้นที่ เดี๋ยวขอชี้แจงแป๊บนึง ไม่มีใครอยู่มั้ง อยู่ต้องออกมาแล้วสิ
เรียนทั่วปีเลยได้
นายครับผมก็ดูแลตัวเองยิ่งกว่าอะไรอีกไปเลย มาเรียกกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันตนเองนะคะคือการไม่เข้าไป ในจุดที่มีคนแออัดหรือ
ตามมาตรการหรือเปล่านะครับแล้วเราจะทำไงจะส่งไปโรงพยาบาลตอนนี้กำลังคิดกันอยู่แต่เผอิญว่าโชคดีทริปนี้เราไม่มีใครป่วยไข้เลยนะครับแข็งแรงกันหมดนะครับ
ว่าของกลางเราจะยึดไหม มาดูเค็มเยอะเลยคะแนนเสียงส่วนใหญ่ยึดค่ะ
ได้ไปดูงานเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาต่างคนต่างระแวง
แต่ไปแล้วไม่มีใคร ไม่มีใครเลยบ้าง
บอกว่ามัน
นี้อำเภอบึงสามพันนะครับก็ได้ทำการตรวจนะครับไข้ของผู้ที่ไปศึกษาดูงานนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับมีจำนวนอยู่39 คนนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็คือเรามีมาตรการว่าเราจะไม่เข้าไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดที่มีสถานที่ที่มีคนเยอะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ แต่พวกเราเนี่ยออกเดินทางไปก่อนที่จะมีประกาศตรงนี้ออกไปนะครับตอนกลับเนี่ยทางท่านนายอำเภอบึงสามพันก็เลยเป็นห่วง ว่าพวกเราที่ออกไปข้างนอกมาเนี่ยจะมี ใครเจ็บป่วยหรือเปล่านะครับก็เลยให้ทางหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอนะครับและทางอำเภอบึงสามพันเนี่ยก็ร่วมกันตรวจวัดไข้ของผู้ที่ไปศึกษาดูงานนะครับซึ่งผลปรากฏว่า ไม่มีผู้ใดที่มีอุณหภูมิสูงหรือมีไข้นะครับแล้วก็ได้แจ้งมาตรการต่างๆที่จะต้องดูแลตัวเองภายใน 14 วันนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ไปในประเทศที่เสี่ยงหรือไปสถานที่ที่มีการติดเชื้อแต่พวกเราก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าเราอาจจะเผลอไปรับเชื้อจากตรงที่ที่เราไปหรือเปล่าเราก็มีมาตรการเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนในครอบครัวป้องกันชุมชนนะครับเพื่อไม่ให้การเกิดการแพร่ระบาดของ โรคโควิด-19 ที่เรา กังวลกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ